ไม่สะใจเลยติดกันทำไม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ตอนนี้โซดาอยู่ที่กาญจนบุรีนะ วันนี้จะพามาชิมของเด็ดที่กาญเลย ตำบลท่าเรือ อำเภอท่ามะกานะคะ
ใช่
เข้ามาซอย
แสงชูโต17
ขำ แสงชูโต17 อันนี้คือร้านพี่นุ้ยนะโซดามาทีไรต้องมากินเพราะว่าเด็ดมากๆข้าวเกรียบปากหม้อ ทำสดๆกินตรงนี้เลย มาดูไส้กันว่ามีไส้อะไรบ้าง อันนี้ไส้หวานนะคะ ไส้หวานใส่สองอย่างนี้ แล้วก็ อันนี้ไส้ผักกาดดอง และนี่ไส้กุ้ยช่าย อันนี้หน่อไม้และนี่เต้าหู้ ของโซดาได้ครบแล้ว เดี๋ยวจะลองมาชิมให้ดูนะจ๊ะ อันนี้น้ำจิ้มอันนี้จะเป็นแบบว่า อันนี้เค็มหรือเปรี้ยวนะคะ
เปรี้ยวค่ะ
อันนี้เปรี้ยว และอันนี้แบบว่าจืดจืดเค็ม และอันนี้หวาน และอันเนี้ย เค็ม เดี๋ยวโซดาจะลองมาชิมดู
เอาทุกไส้นะคะ
อันนี้กุ้ยช่ายก่อนแล้วกันเนาะ โซดาชอบกิน
กินนี่หรือว่าใส่กล่องคะ
โซดาชอบกินหวาน กินหวาน อร่อยมากเลยอ่ะ
รับเดี๋ยวจับพี่ให้พี่เขาลง เนี่ยเดี๋ยวเขารอนาน
อันนี้ไส้หวาน
แดงโซดาเขาสั่ง
อยู่ทางนี้นะจ๊ะ
ใส่เครื่องก็ได้นะคะ
ไม่งั้นอยากจะให้พี่ขยับไปทางนู้นไหมหรือว่ายังไงดีอะ
ได้แล้วก็เอาเก้าอี้วางแก้วน้ำ
ไส้หวาน ดีเด็ดอร่อยมาก ร้านนี้นะถ้าเกิดมาการต้องแวะมาทานนะคะเลิศมากมายจริงๆออกรายการ ตลาดสด
พี่ได้สักทางเนี่ย
ออกอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะเด็ดมากอ่ะอร่อย มากับพี่สาวด้วยดูมันไปแอบ ไม่ยอมถ่ายเลยอันนี้จะมากิน ลองมาชิมเต้าหู้มั้ง เต้าหู้ แต่เราชอบกินน้ำจิ้มหวานอ่ะแต่แล้วแต่คนชอบเลย ผสมหน่อยหนึ่งก็ได้
ผสมกับเปรี้ยวก็อร่อยนะคะถ้าชอบรสออกเปรี้ยว
เต้าหู้ อร่อย อร่อยทุกอย่าง
ระวังตอนกิน
โซดาชอบไส้นี้ แล้วก็อันนี้ และอันนี้ก็อร่อยเนี่ยปลาหมึกใช่ไหม โอเคซื้อกินเหรอ
เหมือนวันนั้นเพื่อนร่วมทางหนูมาเขาก็กินอยู่นะ
โอเค วันนี้ มาให้ดูประมาณนี้ก่อนอย่าลืมนะจ๊ะใครเกิดมีโอกาสผ่านมาแถวกาญลองแวะมาทานนะแบบอร่อยมากๆวันนี้ยังดีคนไม่เยอะมาก แต่บางทีต้องรอนะจ๊ะคนเยอะสุดๆโอเคไปก่อนนะบ๊ายบาย อร่อยมาก มาทุกวันต้องมา